ละสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่กับเกม ไททัน Simulator นั่นเองครับ ตอนนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ซึ่งหยุดโรงเรียนพอดี ตอนนี้ตีหนึ่งนะผมมาเล่นเกมให้ทุกคนได้ยินกันนะครับ ไปเล่นกันเลย เราต้องตัดท้ายทอยของหลังท่านนะครับ เพิ่งเข้ามาดูก็กดไลค์ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ง่วงเต็มทีแล้ว ตีหนึ่งก็ยังไม่นอนเลย ไปครับ ฟัน เชียบ ผมเล่นมาตั้งนานแล้ว <laughs> ก็เลยเล่นเป็นนะครับ เออ สี่ อ้อตายแล้วทุกคน ไปหนึ่งนะครับ งั้นเราไปเล่นกันอีกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตีหนึ่ง ตอนนี้ตีหนึ่งนะครับ โคตรง่วง มา stream ให้ฟังนะครับ เฮ้ย นี่ stream ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามา โอ้โห คนดูดิ ดูท้ายทอยดิ อือคือจะทันไหมเนี่ย ตัดตัวใหญ่ทิ้งก่อน กัน นี่พุ่งไปจัดการตัวเล็กต่อ อุ้ย ตัวเล็กไม่ได้ว่ะทุกคน นี่ อืม ไททัน Simulator ถ้าใครถามนะคะว่าเลขใช้ใช้ใช้ ใช้อะไรครับ
ดูคลิปนี้วะ
จะเล่นอะไรนะครับใช้โทรศัพท์เล่นนี่แหละ
ว่าสวยไหม เดิน เดิน ยูทูบเบอร์ทั้งหมด ยูทูบเบอร์เนี่ยพี่โมคนที่ฉันชอบ
เบาเบา ตอนนี้พุ่งไปแล้ว อ้าว ตาย จบแล้ว เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย จุกู บ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะครับ จุกู